เรื่องของการนับผลคะแนนที่ก็ต้องยอมรับว่าคนเองก็ขาดความเชื่อมั่นถึงขั้นเรียกร้องว่าคุณต้องนับคะแนนใหม่ ไม่ใช่แค่บางพื้นที่อาจจะทั้งประเทศด้วยซ้ำไป
ครับ
ดังนั้นเลยเนี่ยไอ้การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็อาจจะมีผลต่อดัชนี CPI ที่จะมีการประกาศในปีหน้าด้วยไหมอาจารย์ถ้าอย่างนี้
ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ดีนักครับ เหมือนถ้าจะวิ่งแข่งอ่ะเขายิงปืนเริ่มแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
เราสะดุดล้มตั้งแต่ เริ่มต้นวิ่งครับเพราะฉะนั้น
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้หมายว่าจะแพ้นะฮะไม่ได้หมายความว่าจะที่โหล
อืม
แต่ก็ต้องวิ่งเยอะมากในระยะต่อไป แต่เริ่มต้นแย่มันก็อันตรายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
ดูทีท่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่โอเคเมื่อกี้พูดมาทั้งหมดเลยเดี๋ยวถ้าเกิดท่านที่ฟังผมกับคุณไอซ์คุยกันจะบอกว่าหมดหวังประเทศไทยแบบ แย่แล้วขนาดไอ้นักวิชาการนี่มันยังมาพูดอย่างนี้เลยผมก็จะบอกว่าอ่ะแต่ว่า
ครับ
มันก็มีโอกาสไงฮะคือวันนี้สมมุติว่า
อืม
ผมบอกว่าถ้าเป็นกกต.บอกว่าอ่ะเห็นภาพแล้ว อยากจะสร้างความเชื่อมั่นปปช.ก็กกต.ก็บอกเองว่าต้องโปร่งใสใช่ไหมมีความเชื่อมั่นกับประชาชนใช่ไหมก็เนี่ยก็เปิดเลยสมมติอยากจะนับคะแนนใหม่หรือทำกระบวนการใดที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นกลับมาให้ประชาชนได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
พอประชาชนเชื่อว่าอ๋อผลจริงๆประชาชนก็จะยอมรับผลแล้วมันทำให้ trust หรือความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลที่จะขึ้นมาเนี่ย มากขึ้นด้วย ใช่ไหมครับรัฐบาลเมื่อมีความเชื่อมั่นจากประชาชนถึงแม้ว่าประชาชนจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลใด
อืม
รัฐบาลหนึ่งเนี่ยแต่พอก็บอกว่าโอเคเขาก็ยอมรับผลการเลือกตั้ง ในระบอบประชาธิปไตยเนี้ยนะครับก็จะทำให้การทำงานต่างๆขยับเขยื้อนได้ง่ายขึ้นก็จะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลใหม่ที่จะเกิดขึ้นเองเพราะฉะนั้น
อืม อืม
แม้ว่าจะล้มแต่เรียกว่าล้มท่าที่ถีบขาและกระโดดไป
อืม
ได้อยู่ณวันนี้มันยังไม่สายเกินไปเพราะฉะนั้นก็อยากจะมาชวนคุยกันว่าไม่ใช่แค่เรื่องการเลือกตั้งครับในประเด็นอื่นๆด้วยผมคิดว่าการสร้างความโปร่งใสจะนำพาไปสู่การสร้าง trust หรือความเชื่อมั่นจากประชาชนได้
อืม อืม
และก็อาจจะตัวถีบให้แม้ว่าเราจะหัวขมำไปแต่ก็ยังเด้งขึ้นมาเพื่อกระโดดไปให้ทันกับ จุดกับผู้แข่งขันคนอื่นเวลาในการวิ่งแข่งครั้งนี้ได้อยู่